คลิปนี้เป็นส่วนหนึ่งของซีรีส์ลุยเดี่ยวผจญภัยอาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน สิบเอ็ด ประเทศ หากต้องการดูตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ของการเดินทาง สามารถเข้าไปดูได้ใน playlist อาเซียน สามร้อยแปดสิบสอง วัน และสามารถติดตามการเดินทางของบอลได้ที่ Facebook Page บอลพาเที่ยว ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ โอเคฮะ ก็สวัสดีตอน แปดโมงเช้านะฮะ ของการเดินทางวันที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเช้าวันนี้นะฮะ เรามีภารกิจ สองสาม อย่างที่จะต้องไปทำนะ ก็คืออ่าการไปสำรวจแหล่งท่องเที่ยวนะฮะ วันนี้ดูเหมือนอ่า ท้องฟ้าเมฆเยอะไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็โอเคไม่เป็นไรนะ ยังพอได้อยู่นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปต้องเติมเงินโทรศัพท์ด้วยนะฮะ เพราะว่าเน็ตหมด โอเคฮะ ไม่ให้เสียเวลาเราไปควบเจ้าปู่แดงกันเลยดีกว่า จอดอยู่ตรงนี้มาสองวันแล้ว ไปฮะ ครับ ตอนนี้เราก็มาถึงโบสถ์นะฮะ ประจำเมือง นาจางนะฮะ ก็เป็นโบสถ์หินนะฮะ ดูเก่าแก่แล้วก็สวยทีเดียวนะฮะ ทำให้ระลึกถึงบรรยากาศของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะ เพราะว่าประเทศฟิลิปปินส์เขาก็จะมีโบสถ์ลักษณะอย่างเงี้ยฮะ เยอะมากนะฮะ แต่ว่าก็โอเคนะ ที่เวียดนามเราก็ดูกัน นะฮะ เดี๋ยวเข้าไป
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car, nothing can break.
ครับก็เป็นไงบ้างฮะสำหรับโบสถ์แห่งนี้ฮะ ก็ สวยงามดีนะฮะ นี่ทำจากหินนะฮะ เป็นโบสถ์หิน นะฮะ เป็นโบสถ์คาทอลิกหรือมั้งฮะจำ จำไม่ผิดนะฮะ ก็ ประมาณนี้ฮะโอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยว มาโบสถ์คริสต์แล้วต่อไปก็ไปวัดพุทธกันบ้างนะฮะเราจะไปที่อ่าวัดอีกแห่งหนึ่งนะเป็นอ่าเป็นพาโกด้านะฮะเป็นพระสีขาวนะฮะองค์ใหญ่อยู่บนเนินเขานะฮะเดี๋ยวไปดูกันไปฮะ
Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Lay my troubles to rest. Blow smoke through my cigarette.
ครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะฮะวัดแหล่งซอนนะฮะก็ เป็นจุดเด่นของวัดแห่งนี้นะก็คือมีพระพุทธรูปนะองค์สีขาวนะอยู่บนเนินตรงนู้นนะฮะเดินไปน่าจะอีกสักประมาณห้าร้อยเมตรนะฮะ โอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในวัดมีอะไรน่าสนใจบ้างนะ
I could never settle down, too far away from my hometown. With my family I am bound. I stick by them till I'm in the ground. Ooh, ooh. Resting on the myth of old, all of the stories I've been told. Secret places
ก็ ไม่กี่ขั้นนะ แต่ก็ หัวใจเต้นตุบๆๆเลยนะ ข้างบนนี้จะเห็นวิวด้วยนะเนี่ยฮะมองไปด้านหลังเห็นวิวเมืองแล้วก็ พระใหญ่อยู่ตรงนี้ฮะ เราไปดูใกล้ๆกันดีกว่า
All I know is I'm on my way to become a poor excuse of a better one. I've come to realize time goes by on its own. I am stuck here without a home.
ครับก็เป็นไงบ้างฮะ พระใหญ่นะฮะวัดหลังซันนะฮะ ก็ถือว่าสวยงามดีนะฮะวิจิตรงดงามทีเดียวนะฮะก็ เนี่ยฮะองค์พระสีขาวนวลนะฮะแล้วก็สะท้อนกับท้องฟ้าสีฟ้าสดใสนะฮะ ก็โอเคฮะใช้ได้ ก็จากนี้ไปนะเดี๋ยวเราไปอีกจุดหนึ่งนะฮะน่าจะเป็นจุดชมวิวนะฮะตรงนี้ก็อ่าไม่รู้จะเป็นอะไรเหมือนกันนะดูแล้วคล้ายๆกับหินตาหินยายบ้านเรานะก็คือไปถ่ายรูปก้อนหินนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเราไปกันดีกว่า โอเคฮะตอนนี้บอลก็มาถึงอ่าอีกจุดหนึ่งแล้วนะที่มาถ่ายรูปหินนะที่บอกว่าอ่าถ้าเป็นภูเก็ตก็อ่าถ้าเป็นสมุยก็เทียบกับหินตาหินยายนะแต่ว่ามันคนละลักษณะรูปร่างกันนะก่อนอื่นพอจอดรถนะฮะค่าจอดรถฟรีแต่ว่าเราต้องเสียค่าบัตรเข้าไปนะฮะสองหมื่นอ่าสองพันดองนะฮะก็หรือประมาณสักอ่าสามสิบสามบาทนะฮะก็ถือว่าไม่แพงนะฮะแล้วก็ข้างในมันก็เป็นเนี่ยฮะมีที่ให้นั่งเล่นมีนู่นนี่นั่นนะฟัง music ฟังอะไรของเขาได้นะก็เลยเอ้ยฝนก็ทำท่าจะตกนะเราก็เลยแวะมาหลบฝนที่นี่ดีกว่านะฮะ เนี่ยฮะ ก็ถือว่าจัดตกแต่งสถานที่ได้ดูสวยใช้ได้นะดูดีมีอะไรนะก็เลย ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่นะสามสิบบาทเดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆกันแล้วกัน ครับห้องนี้ก็จะเป็นห้องบรรเลง music นะบรรเลงดนตรีนะฮะ ก็เขาคงจะรอให้คนเยอะก่อนมั้ง มาดูฮะ จุดไฮไลท์ของที่นี่นะฮะก็คือจะอยู่ที่โขดหินตามที่ได้บอกไว้นะฮะ นี่ฮะอยู่ไกลๆเนี่ยฮะ ก็จะเป็นหินซ้อนทับกันนะฮะอยู่ที่ริมทะเลนะฮะ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของจุดตรงนี้นะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆ ครับก็ ที่นี่ก็จะมีหินหน้าตาแปลกประหลาดเยอะนะฮะอย่างที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยนะฮะ อันนี้ฮะ ก็จะเป็นหินลักษณะเหมือนกับอ่าสี่ก้อนนะเรียงซ้อนกันอยู่นะฮะแล้วเหมือนมันไม่ได้ติดกันนะเหมือนมันมีรอยแยกฮะแล้วแบบมันมาเรียงซ้อนกันได้แบบอย่างอ่าหน้ามหัศจรรย์นะฮะ ก็โอเคนะฮะเป็นอีกหนึ่ง ที่นะยังมีฝั่งนู้นอีกนะเดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นเนี่ยฮะ มีหลายที่เลยนะที่มีหินหน้าตาแปลกๆดู
哎，姑娘，好上不好下呀，他。
ครับก็ที่เห็นอยู่ด้านหลังนี้นะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะของอุทยานหินแห่งนี้นะฮะ คนเยอะมากนะฮะนักท่องเที่ยวจีนเยอะมากนะ ก็ เก็บบรรยากาศแบบเรียวๆแบบนี้แหละ <laughs> ก็เนี่ยฮะเหมือนเป็นประตูนะทางลอดนะที่มีหินก้อนใหญ่ๆนะสองฝั่งแล้วก็มีหินก้อนเล็กๆนะตรงกลางแม็กอยู่นะแล้วมันลอยอย่างเป็นธรรมชาติเลยนะเพราะว่านั่นหินคนละก้อนกันนะฮะก็เนี่ยฮะก็ดูแปลกและดูมหัศจรรย์ไปอีกแบบหนึ่งนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดนะฮะให้มาเช็คอินถ่ายรูปกันนะฮะแปลกตาดีครับผม
等会儿啊，这透明的家伙姑娘。
ครับแล้วที่อยู่ข้างหลังบอลนี่นะฮะก็เป็นหินอ่าอีกก้อนหนึ่งนะฮะที่เป็นไฮไลท์เหมือนกันนะฮะก็คือเป็นหินก้อนที่ใหญ่ที่สุดนะฮะของอ่าตรงจุดชมวิวแห่งนี้นะฮะก็จะได้เห็นว่านักท่องเที่ยวเข้ามาดูกันเยอะมากนะฮะคือความแปลกประหลาดของหินก้อนนี้นะฮะ นอกจากว่าเป็นหินก้อนใหญ่ที่มันตั้งโดดเด่อยู่บนนี้แล้วนะฮะก็จะเป็นอ่ารอยอุ้งตีนนะที่คล้ายๆแบบอุ้งตีนแมวอุ้งตีนหมาเนี่ยฮะ ลองมาดูฮะดูสาวสวยไปพลางๆนะ ก็เนี่ยฮะอย่างที่เห็นนะฮะ ประมาณนี้นะ คนเยอะมากฮะ อารมณ์นึกหนึ่งถึงแบบอ่า เกาะอ่าสมุยบ้านเรานะ ไอหินตาหินยายนะฮะ ทัวร์จีนก็เพียบเหมือนกัน นะก็เอาเป็นว่าคร่าวๆประมาณนี้แล้วกันฮะเดี๋ยวเราจะได้ไปอีกที่หนึ่งนะฮะ
照照一下，照一下，照一下。
โอเคฮะก็ตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวนะอยู่ห่างจากไอแหลมตะกี้ไม่เยอะนะฮะก็ไปซื้อตั๋วข้างหลังนะฮะสองหมื่นสองเท่ากันนะฮะ ก็เป็นโบราณสถานนะเป็นวัดฮินดูนะฮะ ตะกี้ก็ไปซื้อตั๋วมาแล้วนี่ฮะ โอเคฮะ ตามมาดูข้างในเลยฮะว่าจะมีอะไรบ้างนะ แต่ที่แน่ๆมีคนเยอะแน่นอนนะ คนมหาศาล สุดยอด โอเคฮะก็ เก็บบรรยากาศกันพอสมควรนะเอาเป็นว่า พอเห็นภาพคร่าวๆแล้วนะฮะว่า วัดฮินดูของที่ยาจางนี่เป็นยังไงนะฮะ ก็คนเยอะมากนะ ใครมาก็เตรียมตังค์ซื้อไอติมซื้อน้ำหวานซื้อน้ำอัดลมเย็นๆกินบ้างนะ ไม่ไหวนะฮะ เหนื่อย โอเคฮะก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจุดต่อไปนะฮะ เราไป เดินชิวกันที่ชายหาดดีกว่านะ มาเมืองทะเลก็ต้องมีรูปชายหาดสักหน่อย ไปฮะไปกันดีกว่า ไม่ไหวแล้วปวดหัว โอเคฮะก็ ตอนนี้ก็เย็นแล้วนะฮะ ยังเที่ยวไม่จบเลย สำหรับจุดจุดต่อไปนะฮะที่จะพามาดูนะก็จะเป็นอ่าริมชายหาดนะแต่หาดของยาจางมันยาวมากนะก็เลยมาตั้งหลักที่อนุสาวรีย์หน่อไม้แล้วกันนะ หน่อไม้สีชมพู จริงๆไม่รู้เป็นอะไรนะแต่ว่าผมเรียกมันว่าหน่อไม้แล้วกันนะ มันคล้ายกับไอ้หน่อไม้ฝรั่งอะ asparagus อะ โอเคฮะเราไปดูชายหาดกัน
I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spent my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at these beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at
ครับก็บรรยากาศหน้าหาดก็ประมาณนี้แหละนะฮะ ก็บางโซนก็คนเยอะนะฮะอย่างโซนแถวนี้นะคนเยอะอย่างโซนที่เราจอดรถตะกี้ก็คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็โอเคฮะแต่ว่าที่สำคัญก็คือว่าอ่าเราสามารถเลือกได้นะฮะมันไม่ได้ว่าจะต้องจับจองด้วยพวกอ่าไอ้พวกเปพวกที่นั่งอะไรพวกนี้นะฮะเราจะไปนั่งตรงไหนก็ได้นะ ก็โอเคฮะ ประมาณนี้คร่าวๆนะ โอเคนะฮะตอนนี้ก็ประมาณห้าโมงเย็นนะฮะก็ ถือว่าจบสิ้นภารกิจในการสำรวจแหล่งท่องเที่ยวในตัวเมืองยาจางนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ประมาณนี้แหละฮะเป็นไงบ้างฮะ ก็ถือว่ามาเที่ยวที่เมืองแห่งนี้นะสามวันสองคืนก็กำลังดีนะฮะก็วันแรกสมมุติว่าคือเต็มๆเนี่ยสองวันนะฮะแต่ว่าเผื่อว่าวันแรกเรามาช่วงเย็นอะไรประมาณนี้นะฮะวันที่สองเราก็นั่งทัวร์ day trip นะฮะออกเรือนะฮะส่วนอ่า อีกวันหนึ่งก็เนี่ยฮะก็เป็นวันนี้นะฮะก็ อ่าเที่ยวชมเมืองนู่นนี่นั่นนะฮะจริงๆถ้าใครจะไปดาลัดหรือไปเมืองอื่นต่อก็นั่งรถตอนกลางคืนไปได้นะฮะนอนบนรถนะฮะ ก็ประมาณนี้ฮะสองวันเต็มๆกำลังดีนะฮะ ก็โอเคฮะ สำหรับภารกิจต่อไปนะฮะก็เดี๋ยวไปซื้อข้าวเปล่าดีกว่ากลับไปกินกับกะเพราไก่นะที่พี่ตุ้ยให้มานะแล้วก็กลับที่พักนะฮะไปพักผ่อนหน่อยเพราะว่า เหนื่อย แดดร้อนนะฮะ ยืนรอภาพกว่าจะได้แต่ละรูปนะรอแสงบ้างรอคนบ้างนะ ก็เดี๋ยวกลับที่พักนะแล้วก็พักผ่อนก่อนแล้วก็ตรงข้ามที่พักเราเนี่ยจะมีพวกถนนคนเดินนะเดี๋ยวค่ำๆหน่อยออกมาเดินกัน โอเคฮะ ไปเจอกันโรงแรม โอเคฮะตอนนี้ก็กลับมาถึงที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ซื้อข้าวมา ห้าพัน ดองนะฮะก็ตีประมาณ เจ็ดแปด บาทนะฮะเจ็ดบาทถึงแปดบาทประมาณนี้ฮะ ก็โอเคฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกินข้าวแล้วก็พักสักแป๊บนึงนะฮะแล้วเดี๋ยวค่ำๆเราไปสำรวจกันต่อโอเคฮะ มัมก่อนอาหารไทย โอเคฮะก็ตอนนี้ก็ประมาณหนึ่งทุ่มแล้วนะฮะ ก็บรรยากาศน่าจะกำลังได้อยู่นะฮะก็เดี๋ยวเราไป เดินดู บริเวณแถวนี้แล้วกันนะฮะมีถนนคนเดินอยู่นะครับ ไปดูบรรยากาศนะฮะ ถึงแล้วนะฮะก็อยู่ไม่ไกลจากโรงแรมนะฮะ ก็เนี่ยฮะบรรยากาศถนนคนเดินของเมืองนาจางนะฮะ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าฮะตามมาเลยฮะ มีการจัดสัดส่วนที่เป็นระเบียบนะฮะก็ด้านหลังบอลนี่ก็จะเป็น ศูนย์อาหารนะฮะมีร้านอาหารหลายอย่างเลยแล้วก็ไอ้ส่วนตรงถนนคนเดินนี่ก็ไม่ให้กลิ่นกับข้าวอะไรมาวุ่นวายนะก็จะเป็นพวกร้านเนี่ยฮะขายเสื้อผ้านะฮะรองเท้าก็มีนะฮะแล้วก็พวกกระเป๋าของที่ระลึกอะไรต่างๆนะก็เหมือนกับตลาดทั่วๆไปนั่นแหละฮะ ก็เนี่ยพวกครีมเคิร์มนะสบงสบู่นะฮะ ก็อาหารอาหารแห้งนะฮะ ก็เป็นเหมือนกับ ตลาดทั่วๆไปนี่แหละฮะ ก็มาเดินเล่นได้ หาอะไรกินได้นะฮะเพราะนอกเหนือจากตลาดตรงนี้ก็ยังมีพวกริมชายทะเลนะฮะ ไปเดินรับลมบรรยากาศกันตอนค่ำๆก็ได้หรือว่าจะไปเข้าร้านสปานวดทงนวดเท้าก็มีนะฮะ ก็บรรยากาศประมาณนี้แหละฮะ โอเคครับก็เอาเป็นว่าตอนนี้เราก็กลับมาจากเดินเล่นแล้วนะฮะก็กลับมาที่ห้องพักนะฮะ ก็สุดท้ายก็อำลายาจางนะฮะก็เที่ยวเมืองกันพอสมควรนะก็จบทริปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราตื่นเช้านะครับแล้วก็เราตะลุยเดินทางกันไปที่ฮอยอันต่อนะฮะระยะทางห้าร้อยกิโลเมตรแน่นอนว่าวันเดียวคงไม่ถึงนะฮะแต่ว่าพรุ่งนี้จะได้ไปนอนตรงไหนนะฮะจะระหว่างทางมีแวะที่ไหนบ้างเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้มาดูกันอีกทีพรุ่งนี้คืนนี้บ๊ายบายนะฮะราตรีสวัสดิ์ครับ